ผัดหมี่โรยไข่จ้า กระทะบ้านเพิ่นไฮโซโพด นี่จ้ะ น่ากินไหมจ๊ะ เดี๋ยวจะโรยไข่ให้ดู ดูอาหารจ้ะ นี่น้ำหมี่กะทิ อันนี้ลาบหมู นี่จ้ะ
อะไรเหรอ
ลาบหมู
ลาบหมู
อันนี้ต้มไก่
แต่ป้ายังไม่ทำเลยนี่
ปรุงไว้แล้ว เราจะใส่ผักแล้วก็อุ่น
บ้านนี้
โอ้ย แม่ร่วง อันนั้นก็หมี่กะทิ นู่นไปดูขนมนู่น ถ่ายให้ดูหน่อย ถ่ายให้แฟนคลับดูหน่อย ตอนเช้านะจ๊ะนี่ ตื่นขึ้นมาก็กระหน่ำเลย เสร็จ เดี๋ยวจะโรยไข่แป๊บหนึ่ง ไม่เป็นไร ติดเลย ทำเลย ยกเลย ยกไปเลย ใส่ไข่ ใส่ไข่ ถาดเดียวมันจะล้นไปไหม ไม่ล้นหรอกเนาะ ไข่มีเสริมได้
เดี๋ยวก็ต้องอุ่นดิ
ไม่อุ่น เสร็จแล้ว ปิดฝาเลย
เอา มันก็เย็นดิ
เอาเย็นก็กินเย็นสิจ๊ะ เอาผักมาโรยก่อน สวยน่ากินไหมจ๊ะ เสร็จแล้วจ้า ผัดหมี่นะจ๊ะ วันนี้มีลาบไข่มดแดงด้วย ไข่มดแดงเรานี่ 2,000 บาทค่ะ ไข่มดแดง 2,000 เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้า